จักรยานยนต์ซูเปอร์โมโต้หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อของ motard ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรปและเริ่มขยายตัวเข้ามาในเอเชียครับเป็นการแข่งขันที่นำรถมอเตอร์ครอสมาใส่ล้อแบบทางเรียบคนดูจะได้ซึมซับบรรยากาศอย่างใกล้ชิดติดขอบสนามรถแต่ละคันสามารถกระโดดเนินได้แต่ฝุ่นไม่ฟุ้งเหมือนมอเตอร์ครอส ฤดูกาลนี้สหพันธ์จักรยานยนต์นานาชาติจัดการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียทั้งหมด 6 สนามซึ่งนักแข่งไทยอย่างเกมตราการทั่งทองเด็กหนุ่มจากตราดโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมเก็บมาได้แล้ว 194 คะแนนจาก 4 สนามแรกนำโด่งเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ ขอแค่เกมประคองตัวใน 2 สนามสุดท้ายที่เปอร์ด้าซิตี้มอลล์รัฐปีนังของมาเลเซียในวันเสาร์อาทิตย์นี้ได้เขาจะเป็นแชมป์เอเชียทันที
ก็มาสู้กับ ชาวต่างชาติหลาย ๆ คนนะครับ ก็มีทั้งเก่ง ๆ มาเยอะแยะเลยครับ ก็อยากจะให้ที่ดูทางบ้านหรือว่าที่ติดตามกันอยู่ก็อยากให้ช่วยเชียร์กันด้วยครับ ทั้งผมแล้วก็เบนประสิทธิ์อีกคนนึงก็เป็นเด็กไทยเหมือนกัน ก็อยากจะให้ช่วยเชียร์ด้วยครับ
เพื่อนนักแข่งไทยที่เกมพูดถึงคือเบนประสิทธิ์ฮาวเกรนหนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ทำคะแนนอยู่ในอันดับที่ 5 เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองด้วยสไตล์การบิดที่เร้าใจและหน้าตาอันหล่อเหลาของเขานั่นเอง ทั้งหมดนี้คือการโหมโรงความมันของซูเปอร์โมโต้ครับบทสรุปของศึกชิงแชมป์เอเชียในฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงข่าวของทางสถานีในวันจันทร์นี้นะครับชัยยศผู้ศาสตร์ถ่ายภาพประวิทย์ ตั้งทวีสุขรายงานจากรัฐปีนังประเทศมาเลเซียครับ